สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับ วันนี้มาในแนวเครื่องรางนะครับ เห็นไหมฮะที่ผมโชว์อยู่นะครับ นี่ อันนี้เป็นหนังเสือที่นิยมที่สุดของจังหวัดพิจิตรนะครับผม นี่เล่นหากันหลักหมื่นนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เป็นหนังเสือหลวงพ่ออู๋วัดโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับผม นี่สร้างประมาณปี สองพันห้าร้อย หรือว่าจะต่ำกว่านั้น หรือว่าจะมากกว่านั้นก็เล็กน้อยนะครับ นี่หายากนะครับ มีสร้างไม่เยอะนะครับ แล้วก็เล่นหากันหลักหมื่นนะครับผม จำนี่ครับ จำยันนะครับให้ได้ จำลายมือให้ได้นะครับ ศิลปะในการเขียนยันนะครับ นะฮะ บางคนอาจจะสับสนคิดว่าเจอ ผมเจอบ่อยนะครับ บางคนตีเป็นหลวงพ่อสว่างนะครับ วัดท่าพุทราจังหวัดกำแพงเพชรจริงๆแล้ว คล้ายๆกันนะครับ อ่า อ่า ตาม ตามที่เขาเล่ากันว่าเป็น อ่า ลูกศิษย์มีอาจารย์คนเดียวกันอะไรก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะวิธีการเขียนยันนะครับ วิธีการลงหมึกจานพวกนี้นะครับ จะคล้ายกันมาก แต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนลายเซ็นของผมของคุณของหลายๆคนนะครับ ลายเซ็นของเราจะไม่เหมือนกัน ลายมือของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีความคล้ายนะครับ แต่ไม่เหมือนสามารถแยกแยะได้นะครับ แล้วมี ยุคหลังๆที่วัดโพทะเลทุกวันนี้นะครับ ก็ยังมีพระครูดำที่สร้างคล้ายๆกันนะครับ ออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ลายมือการเขียนความเก่านะครับ พวกนี้แยกแยะได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมให้ชมทีละผืน อันนี้พิเศษนะครับ เวลาหลวงพ่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ รอบๆวัดเขาจะมี ช่างเลี่ยมพระนะครับ เขาก็จะเลี่ยมเป็นพิเศษแบบนี้ไว้นะครับ อันนี้คือเลี่ยมเดิมจากวัดในปีนั้นเลยนะครับ ในปีที่หลวงพ่อสร้างนะครับ สร้างเสร็จแล้ว ยังไม่ถึงสร้างเสร็จเสกเสร็จแล้วยังไม่ถึงเวลาที่จะจำหน่ายหรือยังไม่ถึงการทอดกฐินทอดพระป่าอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็จะให้ช่างนะครับบริเวณนั้นนะครับช่วยเลี่ยมนะครับเก็บไว้ให้เพื่อสะดวกแก่ญาติโยมที่จะเอาไปใช้เอาไปคล้องคอไปติดตัวนะครับ พวกนี้พุทธคุณนะครับครอบจักรวาลเลยนะครับ ทั้งเหนียวทั้งมหาโภคทรัพย์นะครับ นี่เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ส่องให้ดูนะครับหมึกเป็นหมึกจีนนะครับผมแล้วก็เวลาเขียนนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้ดูเห็นไหมครับ นี่หมึกจะลอยๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ ดูความเก่าของขนนะครับ ดูความแห้งของหมึกนะครับผม หมึกใช้นะครับยี่ห้อเดียวแต่มีหลายสีนะครับ มีทั้งสีดำ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับนี่ส่วนแต่ส่วนใหญ่ที่พบเจอจะเป็นลักษณะหมึกสีดำแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ หมึกจะแห้งนะครับ เกาะติดไปกับหนังเลยนะครับ แต่จะไม่ซึมจมลงไปในหนังเห็นไหมฮะมันจะลอยลอยมันจะลอยลอยอยู่เห็นไหมครับ นี่ฮะจำลักษณะของความแห้งของหมึกจำหมึก เราก็ไม่ทราบหรอกครับว่าเป็นหมึกยี่ห้ออะไรนะครับ แต่มันเป็นหมึกนี้หมึกเดียวนะครับ ลักษณะของหมึกที่ผ่านกาลเวลามาเท่าๆกันนะครับ ความแห้งนะครับ ความแตกของหมึกนะครับ นี่มันจะเหมือนกันเท่ากันหมดทุกผืนนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกผืนหนึ่งนะครับ นี่อันนี้เลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ มันจะส่องแล้วมันจะยากนิดนึงแต่ว่านี่เห็นไหมครับ คมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลักษณะหมึกที่แห้งนะครับ จะเหมือนกันนะครับ เหมือนการดูลักการดู เชือกนะครับของตะกรุดเครื่องรางต่างๆนะครับ ของหลวงพ่อแต่ละหลวงพ่อก็จะมีเอกลักษณ์นะครับ จะมีลักแดงลักดำนะครับ เชือกป่านเชือกไนล่อนอะไรก็ว่ากันไปทีเนี้ย ในหลวงพ่ออู๋ก็จะมีหมึกที่เป็นยี่ห้อนี้เป็นหมึกนี้เลยนะครับ มันก็จะมีเอกลักษณ์ในหมึกนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เอกลักษณ์ของหมึกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันหมดทุกผืนนะครับผม นี่ของเก๊นะครับ หมึกก็จะไม่เหมือนนะครับ ความแห้งของหมึก ความบานของหมึก ความจมลึกซึมลงไปในหนังของหมึกก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ต่างยี่ห้อต่างวาระในการสร้างความ ความเหมือนก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ นี่ พวกนี้เป็นอันนี้เป็นเครื่องรางที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดพิจิตรเลยนะครับ เป็นเครื่องรางที่ หนังเสือนะครับ อันดับหนึ่งของจังหวัดพิจิตรอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ พบเจอก็พบเจอได้บ่อยๆนะครับ แต่ว่าจะอยู่ในศิษย์ที่ ในลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงพ่ออะไรทำนองนี้นะครับ หรือว่าบางคนที่เคยมาทำบุญนะครับ แล้วก็ไปอยู่ต่างที่นะครับ บางผืนอยู่ทางอีสานก็มีอยู่ทางตะวันออกอยู่ทางอยู่ทั่วไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ พวกนี้นะครับถ้ามีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์นะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมมีแบบนี้รับเช่าหลักหมื่นเหมือนกันนะครับ นี่สวยๆขนเต็มๆแบบนี้นะครับอ่าผืนนี้จะมีลอกๆตามกาลเวลาขนหลุดร่วงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามกาลเวลาแต่ถ้าเลี่ยมเดิมแบบนี้ส่วนใหญ่จะเจอสวยนะครับ นี่เห็นไหมฮะมีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ส่งมาได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่านะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ